ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JeeJieFamily ก็ขอสวัสดีนะคะ วันอังคารที่ 11 มิถุนายนนะคะ 2567 นะคะ ก็คือแบบพูดครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีนะคะ เพราะว่าแต่ละคลิปนะคะ ก็อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ เอาไว้กลับมาย้อนดูนะคะ ในแต่ละวันแต่ละปีเนี่ย ไปไหนบ้างอยู่บ้านหรือว่าทำอะไรไปไหนกับใครอะไรเงี้ย อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำของตัวเองด้วยนะคะ
แม่งหูจักอยู่ว่าปลาคันนี้เติมหลายเลยปัจจุบันเลยเนาะนี่เนาะ ไม่ได้เกี่ยวกันแล้ว ของโตโตก็เติมมาอีก กูสิย่างเอาดอกกันเนาะนะ
เป็นแม่เป็นยายเขากังสั้นแล้ว
ตอนนี้จี้ก็อยู่บ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ในโรงพยาบาลเนาะแล้วก็แบบพายายไปหาหมอทุกๆ ครั้งก็จะเป็นจี้พายายไปทุกๆ ครั้งเลยจี้เลยรู้สึกว่า ต่อจากเนี้ยไม่ว่าจะไปกับยาย ไม่ว่าจะไปพาเขาไปหาหมอ หรือจะไปเที่ยวหรือว่าไปทำบุญที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นกับยายหรือว่ากับพ่อกับแม่อะไรเงี้ย ก็อยากจะถ่ายเก็บไว้แล้วก็ลงช่องตัวเองไว้นะคะ เพื่อเป็นความทรงจำเนาะเพราะวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ ก็จะครบรอบเป็นวันครบรอบการจากไปของตานะคะ 2 ปีแล้วก็คือแบบเร็วมากๆ เราเลยรู้สึกว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ หรือว่าแบบเก็บโมเมนต์อะไรเกี่ยวกับพวกเขาเหล่านี้ คือมันแบบว่า คือไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บความทรงจำไว้ต่างๆไว้เพื่อแบบวันวันหนึ่งเราคิดถึงเขาแล้วเราก็ได้ย้อนกลับมาดู ก็นั่นแหละทุกคนนะคะ อย่างที่พูดไปต้นคลิปหรือว่าก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็ขอเก็บทุกๆคลิปไว้เป็นความทรงจำในช่อง JeeJieFamily นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆคนที่กด support การกดติดตามกดไลค์ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube วิดีโอหรือว่า YouTube Short นะคะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย